สวัสดีครับท่านผู้ชม เจ็บป่วยแบบไหนเบิกเงินประกันสังคมได้บ้างนะครับ แล้วต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เจ็บป่วยแบบไหน นี่ของเป็นเรื่องของประกันสังคมนะครับนี่ อาการเจ็บป่วยทั่วไปนะครับ ผู้ประกันตน จะต้องได้รับการรักษาพยาบาลแบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ตามสิทธิประกันสังคม ที่ได้รับ ยกเว้นบางโรคที่ประกันสังคมกำหนด เช่น การเสริมสวย การรักษามีบุตรยาก ผสมเทียม แว่นตา การใช้สารเสพติด การทำร้ายตัวเองนะครับ ลักษณะนี้จะ เบิกเงินจากประกันสังคมไม่ได้นะครับ 2. อาการเจ็บป่วยฉุกเฉินหรืออุบัติเหตุ สำหรับการเจ็บป่วยฉุกเฉินนี้นะครับ หรือประสบอุบัติเหตุ ผู้ประกันตนก็สามารถ เข้ารักษาในโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมได้นะครับ แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลอื่นล่ะ เราต้องทำยังไงนะครับ เราต้องสำรองจ่ายก่อนนะครับ แล้วมาขอเบิกประกันสังคม ในภายหลังดังนี้นะครับ หากเป็นโรงพยาบาลรัฐ ผู้ป่วยนอกหรือผู้ป่วยในสามารถเบิก ค่ารักษา ได้เท่าที่จ่ายจริงตามความเป็นจำเป็นนะครับ สำหรับผู้ป่วยใน เบิกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินระยะเวลา 72 ชั่วโมงนะครับ ในส่วนค่าห้องและค่าอาหารเบิกได้ไม่เกิน วันละ 700 บาทต่อวันนะครับ นี่นะครับ 3. อาการเจ็บป่วยฉุกเฉินขั้นต้นนะครับ หากผู้ประกันตนมีอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินขั้นวิกฤต จะได้รับสิทธิประกันสังคมค่ารักษาพยาบาลอีกนะครับ แต่ทั้งนี้จะต้องมีอาการฉุกเฉิน ซึ่งได้แก่หมดสติไม่รู้สึก ตัวหายใจเร็วตัวเย็นหรือชักนะครับเจ็บหน้าอก แขนขาอ่อนแรงเป็นต้นนะครับ รวมถึงอาการที่มีผลต่อระบบ หายใจ หรือระบบประสาทที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับ ขอเบิกสิทธิประกันสังคม เจ็บป่วยต้องทำยังไงนะครับ กรณีไม่ได้รักษาในโรงพยาบาลตามประกันสังคม ต้องสำรองค่า รักษาออกไปก่อนนะครับ ขอใบรับรองแพทย์ โดยระบุอาการ บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยชัดเจนนะครับ ขอใบเสร็จรับเงิน พร้อมแสดงค่าใช้จ่ายทั้งหมด เช่นค่ารักษา ค่ายา ค่าห้อง ค่าอาหารเป็นต้นนะครับ หากต้องการเบิกเงินทดแทนขาดรายได้ จะต้องมีหนังสือรับรองจากนายจ้างจากที่ทำงานเราด้วยนะครับ เตรียมเอกสารสำคัญทั่วไปเช่น สำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัตรประกันสังคม สำเนาทะเบียนบ้าน และสำเนาสมุดบัญชีธนาคารหน้าแรกของเรานะครับ หลังจากนั้น ยื่นคำขอได้ที่สำนักงานประกันสังคมที่อยู่ใกล้บ้านท่านใกล้บ้านคุณนะครับ ยกเว้นสำนักงานใหญ่ในบริเวณกระทรวงสาธารณสุข เพราะว่าคนเขาจะเยอะนะครับ ให้ไปยื่นที่ สาขาที่ใกล้บ้านเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ